ดีของคุณในวันนี้ ข่าวดีของคุณนะคะ คุณจะได้รับความมั่นคงขึ้น ข่าวดีเรื่องการงาน เรื่องการเงิน ค้าขายมีลูกค้าเยอะขึ้น ลูกค้าเก่ามีการทักกลับมา ลูกค้าใหม่ทำความสนใจมากขึ้น เข้ามาสนใจมากขึ้น การเงินถือว่าหมุนตัวดี มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน ความรักยังไปได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้หวาน ไม่ได้โรแมนติก แต่ นะคะ มั่นคงซึ่งกันและกัน หรือมีเกณฑ์ที่จะนัดนะคะ เจอกันคุยกันดินเนอร์กัน แต่ว่าถ้าความสัมพันธ์ไม่ได้โรแมนติก คุณสามารถสร้างให้โรแมนติกได้นะคะ ส่วนคนโสด คุณอาจจะพบเจอคนถูกใจ จากการทำงาน จากการพูดคุย จากการติดต่อเจรจา หรือมีใครแนะนำให้ แต่ความสัมพันธ์นะคะ เขาคนนี้จะเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ ไม่ค่อยแสดงออก เก็บความรู้สึกนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวอยู่เหมือนกัน เขาเป็นคนที่ไม่ค่อย เก่งเรื่องการพูด หรือไม่ค่อยเก่งเรื่องการแสดงออก แต่เป็นคนที่มั่นคงคนหนึ่ง ถ้าคุณชอบคนลักษณะแบบนี้นะคะ ถือว่าถูกใจคุณเลยแหละ ส่วนใครนะคะ อยากได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เราถือว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีนะคะ รีบนะคะ รีบหาโปรโมชั่น รีบหาอะไรที่ทำให้เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ช่วงนี้นะคะ ทางเปิดแล้ว เงินกำลังจะเข้ามา งานกำลังจะเข้ามา ขอให้คุณโชคดีนะคะ